สวัสดีค่ะทุกท่าน อารีรัตน์สุโภอารีค่ะ วันนี้อารีจะมาพูดในเรื่องความสำคัญของสมาธิที่เป็นกลางค่ะ ถ้าเราเอ่ยถึงคำว่าสมาธิ อารีเชื่อว่าทุกท่านคงจะคุ้นชินกับคำคำนี้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วอาจจะมีบางท่านหรือส่วนใหญ่ อาจจะได้ฝึกสมาธิหรือทำสมาธิกันอยู่แล้วไม่มากก็น้อย แล้วแต่เวลาที่เราจะจัดสรรค่ะ การทำสมาธิเราได้สมาธิจริงๆนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงไหมคะ แล้วเราจะมีวิธีการหรือว่าหลักการยังไงในการทำสมาธิ หลักการในการทำสมาธิที่ถูกต้องคือ เราจะต้องอยู่ในจุดที่ไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปค่ะ ให้อยู่ตรงกลางค่ะ ระหว่างความผ่อนคลายแล้วก็ความตั้งใจจนเกินไป ถ้าทำสมาธิแล้วตึงเกินไป จะเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค คือจะมีความบีบคั้นตนเองมากจนเกินไป แต่ถ้าหย่อนไปจะเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค คือมีความยินดีพอใจในกามสุข ดังนั้นหัวใจของการทำสมาธิให้เป็นกลางคือทำจิตใจให้สบายค่ะ แต่ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใจเราสบายแล้ว เราก็จะทำสิ่งสิ่งนั้นได้ดี ทำได้นาน แล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่อง ทำได้อย่างมีความสุขจริงไหมคะ หัวใจของการทำสมาธิให้เป็นกลางก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อใจเราสบายแล้ว เราก็สามารถที่จะทำสมาธิได้นาน แล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ค่ะ ถ้าท่านใดมีคำถามอะไร ก็คอมเมนต์ลงมาที่ช่องได้เลยนะคะ ถ้าคำถามนั้นเป็นคำถามที่อารีสามารถที่จะตอบคำถามเองได้ อารีก็จะเป็นคนตอบคำถามนั้นด้วยตัวเองค่ะ แต่ว่าถ้าคำถามไหนที่เกินความสามารถในการตอบคำถาม อารีก็จะขออนุญาตขอความเมตตาจากท่านครูบาอาจารย์ในการตอบคำถามให้กับทุกท่านนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ